ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เรามาดูต้นที่ว่าปลูกแล้ว น่าจะรวยครับ วันนี้เรามาดูครับต้นเงินเต็มบ้านครับ ดูปลูกแล้วน่าจะรวยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ รวยเต็มบ้านครับเต็มกระถางเลยนะครับตอนนี้ คือผมปลูกแบบธรรมดานะครับต้นนี้ครับถ้าเขาปลูกสมัยใหม่นี้เขาจะโชว์หัวนะครับเขาจะเอาหัวคล้ายๆหัวหอมครับ ดึงหัวขึ้นมานะครับให้มันอยู่เหนือดินนะครับเห็นเขาปลูกกันครับช่วงนี้ครับ เนี่ยครับถ้าเขาโดนแดดครับใบเขาจะมีจุดๆนะครับถ้าเขาไม่โดนแดดมากใบเขาจะ จุดเขาจะเริ่มหายนะครับ ต้องให้เขาโดนแดดหน่อยนะครับครึ่งวันเช้าครับ พวกนี้เขาขยายพันธุ์โดยการใช้หน่อครับหน่อเขาจะแรงมากครับ ออกเยอะครับ ปลูกต้นหนึ่งเดี๋ยวเขาก็แทงหน่อขึ้นมาเป็น 2-3 ต้นพวกนี้ครับ ราคาเขาก็เลยถูกครับแถวบ้านผมก็ขอกันมาปลูกนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ปลูกแล้วเงินเต็มบ้านครับ แล้วเราจะมายกระดับอีกตัวครับเป็นตัวด่างนะครับเงินเต็มบ้านเหมือนกันครับ ต่อทีนี้เป็นทองครับสีทองครับ ตัวนี้ก็จะหายากหน่อยครับ จะขอกันก็ไม่ได้นะครับขอคนข้างบ้านเขาก็ไม่ให้นะครับ หน่อเขาครับเป็นสีเหลืองครับ ตัวนี้ก็เป็นด่างนะครับครึ่งใบครับ ตัวนี้ก็ด่างนะครับ สายเดียวกันครับเงินเต็มบ้านแต่ตัวนี้เป็นตัวด่างนะครับ ตัวทองนะครับ ดูในกล้องไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะครับตัวจริงเขาจะเหลืองมากครับ เขาให้หน่อ 1 หน่อ 2 หน่อ 3 หน่อนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ เป็นไม้บ้านๆแต่ตัวนี้ไม่บ้านนะครับเพราะตัวนี้เป็นไม้ด่างครับซึ่งมีราคานะครับต้นหนึ่งก็ประมาณ 200-250 พวกนี้ครับต่อต้นนะครับ ถ้าเขาไม่ด่างก็เป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ส่วนมากตัวนี้คือจะให้หน่อด่างนะครับ ถ้าเขาด่างแล้วสายเขาด่างเขาก็จะด่างนะครับ จะมีอีกต้นนะครับไม่ต้องสะสมนะครับโรยล้นฟ้าครับ วันนี้มีแต่ต้นละโรยนะครับ ตัวนี้เป็นโรยล้นฟ้าด่างนะครับ ตัวนี้ก็มีหัวเหมือนกันครับ ใช้หน่อนะครับในการปลูกนะครับ ตัวนี้ก็จัดว่าหายากเหมือนกันครับราคาก็ประมาณต้นนี้ก็300 350ครับก็เป็นอีกระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับสวยคนละแบบครับ รวยล้นฟ้าครับเงินเต็มบ้านครับ พวกนี้เขาชอบกาบมะพร้าวสับเยอะไปหน่อยนะครับใส่เยอะๆครับประมาณ 70% พวกนี้ครับใช้กาบมะพร้าวครับ แล้วก็ใช้แกบสัก30ครับแกบดำครับที่เขาขายถุงละ3ถุงละ10 บาทครับใส่สัก 3% นะครับ30พวกนี้จะชอบดินที่มันโล่งๆนะครับ รดน้ำสามารถรดได้ทุกวันนะครับเขาก็ชอบน้ำนะครับ แดดเขาก็ชอบนะครับแต่ว่าหน้าแล้งนี่คือฤดูร้อนนะครับอย่าให้เขาโดนแดดมากนะครับเดี๋ยวเขาจะไหม้แล้วก็จะเฉานะครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวพวกนี้ครับฤดูฝน ถ้าฝนตกชุบมากเกินไปก็เอาเขาเข้าร่มหน่อยนะครับไม่งั้นเขาก็จะเน่าได้นะครับ เขาจะมีหัวและใบนะครับลำต้นเขาจะไม่มีนะครับเขาจะมีหัวอยู่ใต้นะครับ บางคนเขาก็ใช้หัวนะครับ โผล่ขึ้นมาบนดินนะครับใช้ในการโชว์นะครับโชว์เหมือนรากเหมือนเงาเนี่ยครับให้มันดูสวยครับตอนนี้ครับ เทรนนี้กำลังมาแรงนะครับโชว์หัวครับ ต้นนี้ครับภูมิใจเสนอครับ หามาปลูกกันได้เลยนะครับอนาคตนี้อีกไกลนะครับราคานี่น่าจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวไม่แน่เขาอาจจะขายเป็นใบก็ได้นะครับต้นนี้ครับเหมือนกับต้นอื่นๆนะครับ เห็นเขาปลูกเยอะพวกนี้ครับ เราอยากเห็นความแตกต่างเราก็หาตัวนี้ครับที่เขาไม่ค่อยมีกันครับมาปลูกนะครับเราจะได้ดูเด่นหน่อยครับเวลาดูต้นไม้ครับ ว่าต้นไม้เราสวยครับไม่เหมือนใครครับถึงแม้ว่า จะเรียกชื่อเหมือนกันครับเงินเต็มบ้านพวกนี้ครับแต่ของเราไม่เหมือนใครนะครับ ดูมีระดับหน่อยครับตัวนี้ครับ ถ้าต้นจริงเขาจะเหลืองมากครับจะสวยมากครับ รวยล้นฟ้าครับ ก็ลองหามาปลูกตามสวนกันได้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ